โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผม บอนบอนโอ้โห Hello what's up guys อยู่กับผม ที เอ็กซ์ บอนบอนนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าเรือ เรืออะไร เรือในตำนานนั่นเองนะฮะ ที่น้องๆอยากให้พี่รีวิวก็คือ RF ATAK นะครับ เก้าสี่หนึ่ง Bis เป็นเรือดำน้ำบรรทุกเครื่องบิน ที่แม่งมีโปรเจกต์นี้ได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ แต่มีเข้ามาแล้วในเกม Modern Warship ตั้งแต่แรกแล้วนะสำหรับเจ้าเรือลำนี้status โหดมาก ก็คือเลือดประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน เลยนะความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยความเร็ว สิบสองจุดหก นอตเร็วนะ แล้วก็คล่องตัว ห้าจุดเก้า เลี้ยวง่ายครับ เรดาร์ สิบสอง โล โซน่า หนึ่งจุดหก ความจุออกซิเจน สองร้อยแปดสิบหก ก็คือเกือบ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 สี่นาทีสิ เออ แล้วก็แหล่งข้อมูล สองร้อยสี่สิบ นะฮะ ไว้เติมอาวุธ ส่วนเจ้าเนี่ย status ว่าโหดแล้วเราไปดูอาวุธมันดีกว่า อาวุธมันติด missile ได้หนึ่ง burst เออ มิตอร์ปิโดได้อีกหนึ่ง burst เปลี่ยนเป็นฮิวนี่น่าจะโหดน่าดู ติดเครื่องบินได้หนึ่งลำ อยู่บนหลังนี่เลยโคตรเท่ โคตรเท่ครับน้อนและ air defense อีกสี่ป้อมหืมนี่แกบอกเท่ความเท่มันขนาดไหนนะ เวลามันดำมันขึ้นเนี่ยมันโอ้โหเท่มากเลยนะครับ ก็ใครชอบเนี่ย เดี๋ยวรอไปไปเล่นพร้อมกันนะสำหรับเจ้าเอเทนลำนี้นั่นเองนะครับ โอเคไปดู gameplay กันดีกว่านะครับ ว่ามันโหดไม่โหดนะ ไปดูกันครับ ไปกัน มาถ้าเขาฉันอยู่เฉยๆนี่จะมีคนรู้ไหมนะว่าฉันไปไหนเนี่ยแมตช์นี้เนี่ย <laughs> แมตช์นี้โคตรกว้างเลยนะ มันจะหาพี่เจอไหมเนี่ย ถ้าฉันเลือกว่าฉันจะดำแล้วใครจะหาเจอค่าฟรีเกตกันเลยแม่งเร็วโอดี้ซีวีนี่ไงเองก่อนเลยเอากลับมาลูกกลับมา ดำเป็นชาติหน้าบอกเลย โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่ ดำเป็นชาติหน้าไม่ได้แล้วว่ะเครื่องบินเอเทน cooldown ช้าจังวะ รีบๆโผล่ขึ้นมาได้แล้วจะตายแล้ว ขอใส่นิวเคลียร์ก่อนไปได้ไหม ไปแล้วจ้า ไม่ให้ลื้อยิงหรอก ไม่ให้ลื้อยิงหรอกลื้อยิงอัวเดี๋ยวอัวไม่ได้ยิงลื้อเจ้าอะรู้มากแตกซะ ไอ้หนูน้อย เจ้าบังอาจรู้มากใส่ข้า ข้าต้องฆ่าเจ้า อย่ามายุ่งกับฉัน อ้าวทำไมเติมอาวุธล่ะ เราอยู่ไกลๆนะฮะ คอยให้กำลังใจเขา เมอร์ดี้ ยิงนี่ก็ได้เมอร์ดี้ เออ มาลูกลูก เขาไม่เห็นเราไม่เป็นไร ดีแล้วเขาไม่เห็นเราอ่ะเอานิวเคลียร์ไปกิน เอานิวเคลียร์ไปกิน เอานิวเคลียร์ไปกินเอานิวเคลียร์ไปกิน เพราะฉะนั้นแล้วไปได้ ค่อยๆซอยไปน้องๆเก็บทีละลำ เดี๋ยวค่อยๆเก็บทีละลำ เราจะค่อยๆเก็บทีละลำถึงเราจะมีน้อยแต่เราจะค่อยๆเก็บทีละลำนะฮะมาลูกมาเติมของลูก <laughs> เราจะค่อยๆเก็บทีละลำ แม่งจะบินครบแมตช์เลยปะเนี่ยเฮ้ยมันบินมันบินมาวะอุ้ยโดน spot แล้วแม่งบิน spot จนเจอค่าเรือบรรทุกเครื่องบินแม่งก่อนไอ้ห่านี่แม่งรู้มากแล้วรู้เยอะเกินไปแล้วรู้เยอะไปแล้วนะ รู้เยอะเหรอผ่านหินก้อนนี้ก่อนตายบอกเลยว่าตายจะทำไรไม่ขึ้นโผล่มาให้ยิงหรอกตื่นเต้นจังเก็บคนเดียวสี่แสนในทั้งทีมเออเออเออดีเออดี เออดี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 ต้องฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนแล้วดำต่อไปหนูสู่ความเมืองว่างไกลโพ้นฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบินแม่งก่อนแม่งรู้เยอะ อะไรวะจะเอาเหรอ จะเอานิวเคลียร์เหรอ จะเอานิวเคลียร์บ่ จะเอาพลังนิวเคลียร์บ่ เจ้าจะเอาพลังนิวเคลียร์บ่ จะสู้จริงบ่ <laughs> อุ้ยแรงแรง แล้วเราจะไม่ดำน้ำไปวะ เราสู้ใต้น้ำได้ไหมเราไม่ดำน้ำวะ อุ้ยเหลือเรือดำน้ำอีกลำหนึ่งต้องรีบจัดการแล้วฮะ ยังไม่แตกเหรอวะ โหเสียเวลา โอ้โห หิวปะน่ะ เออแพ้ก็ได้ แพ้เลยชิบหายแล้ว แพ้อะไรไม่แพ้แพ้เคิร์กโอ้ตายแล้วยอมยอมเก็บมาตั้งนานเจ็ดแสนแพ้ลำเดียวไอ้บ้าเอ้ยเออเอ้ยหนีได้หนีได้หนีได้หนีก่อนหนีหนีหนีตีประกบตีประกบตีประกบข้างหนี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 ทันเว้ยหนีทันเว้ยนาทีนึงหนีทันแต่ก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีอ่ะใช้พลังหนีเว้ยหายแล้วเคิร์กแม่งโผล่มาเคิร์กเคิร์กหนีได้หนีได้หนีได้ หืมแม่งอย่างโกงอ่ะ รอดว่ะเคิร์กมันจะไปเร็วกว่าเราได้ไงวะเราเรือดำน้ำขนาดนี้ เล่นหนังอินเดียมันต้องโผล่ก่อนเราอยู่แล้วเอ้า มันโผล่อย่างนี้ก็ตายดิ ไอ้ห่าแม่งดำอีกรู้เยอะแม่งรู้เยอะ โอ้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้ทำไงดีวะ กดแม่งเลยชนะเลยเป็นไงล่ะ โคตรโหด โอ้ตึงมากนึกว่าจะแพ้นะฮะกลับมาชนะได้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยโชคดีฮะไปแล้วครับทุกคนโชคดีเจอปืนครับ